สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ
หัวตะปู
อัปเดตพ่อแม่พี่น้อง สร้างเพิ่นมางเฮือน ปู่ผ่องย่าภาหอดใส่ละเนาะ
เออ งัดงัดงัดหัวลงมาบ่เนี่ยงัดหัวลงมาค่อยค่อย
เดี๋ยวเด็กส่งก่อน เอาเด็กมาส่งก่อน ฮะเอาเด็กมาให้นะ
เอานี่เอานี่แกะ เอาเรื่อง
เล็กยังกันนะ
เอาเล็กกับมาส่งเอาไป
เอา
เสาใดที่ว่าอันอีโพว่าบ่ให้เอาออก
มันได้เอาออกเว้นนะครับ
บ่ที่เพิ่นเว้าเมื่อกี้นี่แหมว่าจักเสาเมื่อกี้นี่
ไอ อะไรก็ครับ
อีโพแล้วบอกว่า
เอาแต่นี่ นี่กันซุ้มมันไอ เงียนเดี๋ยวเนาะ เงียนข่าวข่าวยัง
อ๋อ อ๋อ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 
เพราะว่ามันมันใครพอตัวนี้มัน
อ๋อตรงนี้บ่
งานเนี่ยซุ้มนี่ตาม อันนี้ครับ
อ๋อ ที่ว่าอีโพว่าบ่ให้เอาออกอะนะอ๋อมันสิค้ำไว้เนาะ
งาน
อ๋อ ข้อยก็นึกว่ามันเสาเสา ข้อยก็บ่เข้าใจหั้นนะอืม มื้อนี้แล้วแม่นบ่มื้อนี้
เดี๋ยว
แล้ว
นี่นี่นี่บาทนี่บาท
ผลึกเงินอีโพอีเบะ
ว่าเสานี่มันมันเอาออกยากน้ำเสาเอาออกยากครับเพราะว่ามันน็อต
นี่สายไฟตัวนี้
น็อตกับซองงานระบาดนี้แต่ปูซีก็จะตีรัดกันเด้อ
นี่
น็อตใหญ่ๆแม่นบ่เขาเจ้าขันใส่กันเนาะ
เอาออก แม่นครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ต้องในเมื่อตีค่ำนี่ก็ได้เพราะว่าถ้าเจ้ายึดมาหาเสานี่
อ๋อ อ๋อ
ผมจะเอา
อุ้ยพุ่นน่ะกำลังงัดอีหยังของ
ไม้มาตี
พ่ออุ้ยพ่องพุ่นน่ะของขลังแล้ว
ขังอยู่ผมว่า
<laughs>
ขังจนเอาออกว่าได้
เออ เอาอัน ประดับไว้ให้เราอีกเนี่ยเด้อทั้ง
เอาสแลกเราลงเนาะ
มุมใดมุมหนึ่ง
คือโพแล้วเห็นเราใส่ซ้ำหล่อเด้อ
<laughs> อืม มื้อนี้สิแล้วได้มื้อนี้เพราะว่า เพิ่นได้เอาเสาเอาหลังคาลงเรียบร้อยแล้ว
ฮะ นี่นั่นครับ เอาลูก
นะเอาลูกหมูวะ ตัดได้ปะ ลูกหมูตัดอะไรเอาลูกหมูตัด
เอียงใต้เอียงขวางมาน่ะ หมูพุทธวานนี่ หันหันหัวขึ้นมาหาหัวน่ะ
อีโพว่าตัดเหล็กเลยว่าซั่นอีโพว่า เพราะว่าเพิ่นเอาเหล็กมันบ่ขันใส่หั่น
บ่บ่ตะปูครับ
อ๋อ
มันถือขอมัน
เอาลูกมามานี่ เหยียดดึงหัวมันออก ลงไปอีก น่าจะออกได้นี่ เอาหนูต่อเข้าไปอีกนะ
เนี่ย
อืม
อัปเดตเด้อพ่อพี่น้องอัปเดตอัปเดต มั่ง
อันนี้
เสาโซกะเฮ็ดออกเรียบร้อยแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ด้านบนพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย ปวกขึ้นแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานเบิ่งคลิปลุงพลป้าแตนอยู่ คลิปนายช่างเนาะค่ะเนาะป่าสวนผักเนาะเพิ่นพากันขึ้นมาเบิ่งเทิงเฮือน เทิงเฮือนปู่ผ่องย่าภา เสายังอยู่สามเสาเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ ข้างหน้านี่มื้อนี้สร้างเพิ่นกะสิเร่งเฮ็ดให้มันแล้วเด้อ บ้านหลังนี้นะคะด้านบนเนี่ยเป็น เป็นฝีมือป้าออนเด้อให้ช่างเขามาปลูกสร้างให้ปู่ผ่องนะคะเนี่ย ตั้งแต่ที่ลุงพลป้าแตนก็ยังไม่ได้ปลูกข้อไม้ข้อมือกันนะคะนี่ค่ะ แต่ก่อนก็จะเป็นบ้านแบบทรง ทรงโบราณเนาะ ก็จะมีคอกควายคอกงัวอยู่ข้างล่างแต่กี้แต่ก่อน เออ บัดนี้หลังคามันทะลุพ่อแม่พี่น้องป้องไป หลังคารั่วนะคะสังกะสีหัว ป้าออนก็เลยสั่งให้เพิ่นรื้อเฮ็ดให้ใหม่ คือ คือด้านบนเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ว่าไม้กินเนี่ยล่ะไม้ปวกไม้กินเนี่ยล่ะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ของบ้านหลังเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องไป ป้าออนก็ ให้สร้างมันมาเฮ็ดให้ เพียงแต่ยก โครงมุงหลังคากะเบิดหลายเติบเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดเงินประมาณแสนห้าพ่อแม่พี่น้อง แสนห้าบ่มีหยังเลยเบิ่งพุ่นว่าปวกขึ้นไปเฮ็ดบ้านเฮ็ดเมืองอยู่ ก็เอาไว้บ่ได้บัดนี้รื้อออก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็สิใส่เหล็กเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ ติดตามไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ ว่าสิออกมาส่งหยัง เพราะว่านายช่างนะคะ ลุงช่างเนาะ ตอนก็ว่าผิดว่าถือขึ้นลุงพลนั่นล่ะเออ เพื่อสิมา เฮ็ดให้พ่อให้แม่ใหม่ว่าซั่น เดี๋ยวก็ท่าเบิ่งท่าติดตามพ่อแม่พี่น้องป้องไป อันนี้ก็คือรื้อลงมาเบิดแล้วนี่ เสา เสาเฮือนยังแดงองค์ตรงอยู่พ่อแม่พี่น้องป้องไปเอ้ย เสาเสา รื้อออกมาแล้ว ไม้ก็แดงองค์ตรงอิงเต็งอยู่ ก็หลายปีเด้อพ่อพี่น้องที่ป้าออนได้ ให้สร้างประเทศเนี่ย ทางเทิงเนี่ยที่สร้างมันกำลังรื้อลงมาเนี่ยหลายปี ก่อนหน้าที่ลุงพลป้าแตนจะผูกข้อไม้ข้อมือกันนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็ตามที่ ป้าแตนพูดนะคะ ว่ามาตอนนั้นก็ยังเป็นบ้านทรงโบราณโบราณ ก็มีคอกวัวคอกควายอยู่เนาะ ด้านล่างนะคะ เผอิญว่าเฮือนมันมันหัวหลังคามันหัวตอนก็เลย สร้างรื้อแล้วก็ปลูกสร้างขึ้นมาใหม่เนาะค่ะเนาะ ส่วนด้านล่างนี่ก็เป็นของน้องแหม่มนะคะ ต่อเติม ด้านล่างเนี่ย น้องแหม่มต่อเติมนะคะ ด้านบนเป็นป้าออนนะคะ ทำให้พ่อให้แม่อยู่ ก็ออกมาลักษณะประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องป้องไป มือนี่มาอัปเดตให้เห็นเห็นเด้อค่ะเด้อ กำลัง รื้อเสาสามเสา เหลืออยู่สามเสา แผ่นพื้นเพิ่นก็งัด งัดออก ปวกขึ้นพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ย ตู้สามสี่หลังไหม ตู้สามสี่หลังเป็นบ้านปวกเบิด ซื้อมาใหม่ๆตู้ก็ได้หลังละหกพันเจ็ดพัน ตู้ไม่ ผลสุดท้ายปวกก็ขึ้นแล้วก็คือจบเลยพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ประมาณนี้ค่ะทุกคน เร่งเร่ง จะเอาให้เสร็จนะคะ ภายในวันนี้นะคะ เดี๋ยวรอติดตามดูเด้อพ่อแม่พี่น้องมาลุง ลุงลุงพลเนาะ ลุงช่างนะคะ จะ จะมาทำต่อเติมให้พ่อให้แม่ยังไงเนาะก็รอติดตามดูเด้อ ตอนนี้เราก็ไปเที่ยวพระธาตุพนมอยู่ เออ ปู่ก็นอนอยู่มุมนี้นะคะ นอนดูช่างอยู่ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งสร้างเพิ่น ม้างหลังคาอยู่เด้อค่ะเด้อ เนี่ย ส่วนย่าก็อยู่มุมนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง
จะว่าแค่อันป้าเอ็มบอกแล้วไอเอ็มดอกนะเออ มันหันอยู่โอ้ยชินท่านมันเนาะ ให้ในตะข่าวนะวะ
ย่าก็อยู่มุมนี้ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กิโล
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกะงัดออกมาเบิดเลยได้เนาะไม่เป็นเป็นพื้นเพิ่นงัดออกมาเบิดแล้ว เออ จังพื้นยังแดงองตรงเองเตียงอยู่เสาคือกันนะ
เป็นหยังเป็น
อืม
เฮาก็ เป็นพื้นบ่เป็นหยัง
อืม เสานี่ก็
ตรงไปเบิดได้อ
เสานี่ก็ยังดีหลายต้นอยู่แดงองตรงเองเตียงอยู่ ประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง